ได้สั่งสมแต่อดีตชาติ จึงได้พบพุทธศาสนา อันบ่ได้สั่งสมมาก่อนแต่อดีตอดีต ก็พบแต่ความทุกข์ความจน ถ้าได้สั่งสม อบรมมาแต่อดีตชาติ หรือในพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง บุญกุศลนั่นก็สิบันดลบันดาล อันบัดนี้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายนี่ได้สั่งสมอบรมมานี้ ก็สิให้ส่งผลออกดอกออกผลตามกาลเวลา คล้ายๆกับว่าเฮาปลูกข้าว ปลูกข้าวบางอันชนิดก็ให้สามเดือนให้ผล อันปลูกข้าวปีก็ปีหนึ่งยังให้ผล ให้ดอกให้ผล บุญกุศลที่ท่านสั่งสมมานี้ก็ได้ให้ดอกให้ผล ตามแรงปรารถนา เฮาเกิดมา <coughs> ในอัตภาพที่มนุษย์ก็ดีแล้ว ได้ทำบุญกุศลก็ดีแล้ว ก่อนให้ก็ใจให้ทำให้ใจดี ให้อยู่ก็ใจดี โดนโดนคิดไปโอ้ก็ได้สร้างบุญกุศลก็ใจดี ทุกภพทุกชาติบุคคลผู้นั้น เมื่อน้อยก็มีทรัพย์ อายุตอนกลางก็มีทรัพย์ บั้นปลายก็มีทรัพย์ ถ้าขี้ข้านเกิดเป็นมนุษย์เทวดาพรหมขั้นสุดท้าย ก็จะได้บรรลุอรหันต์ ในสำนักแห่งพระศรีอริยเมตไตร ที่จะมา บังเกิด ในภายภาคหน้าสุดท้ายนี้ด้วยบุญกุศลนี้ ขอให้ท่านประสบอายุวันนะสุขะพละ ต้องการมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพาน สมบัติขอให้ได้ดังปรารถนานิพพานะ ปัจจโยโหตุอิจิตังปฏิตัง สุมหังกิปะเมสมิสตุสัพเพปุเรนตุ น้ำหยาดบ่มี สังกปาจันโท
ไม่หยาดดอกครับ
ปนะระโส ยะถามานิโช ติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวั
วิวาจันตุสั
ยันตุสัพพะโร
พพะ โค
โค
วินาศ
สตุมา
ตุ
เต
ภ
ภ
วัตวัน
วัตวั
ต
ขอจงได้รับผลกุศลนี้ของข้าพเจ้าเทวดาทั้งหลาย
รา โย สุขี ที
ทั่วหมื่นโลกธาตุขอจงได้รับผลกุศลนี้ของข้าพเจ้าได้ทาน
ยุโก ภ วะอภิวา ทนาสี
และ ขอให้รับ
ลิ
ทั่วหน้ากันให้มีแต่ความสุขทั่วหน้ากัน
สนิ จังวุธา
อิทังเม
ป จายโน จัตตารโอ ธรรม วา ทันติอายุวันโน สุขัง ภะลัง
สาธ
เอา เอาเข้มแข็งเอา
ุ
อันใดบ่ดีก็ล้างออก
สา
อันใดรวยก็ล้างโค้งอัน
สา
ใดบ่รวยก็ล้างออกไป
สาธุ
ใครก็ได้เป็นพระพุทธเจ้า เพิ่นไปฝากใครไว้ใส่บ่ขอยก็นำหาบ่เห็น อันต่อไปมันยัง
เมื่อล่ะครับ
โอเต โออ่อนแปลว่าเต่า เต่าก็ได้เป็นพระพุทธเจ้า โอถือถือเต่าเป็นพ่อเป็นแม่ ต่อไปเลย
โคตโม
โค โอ้ยโค ถือถืองัว เป็นพ่อเป็นแม่
อริยเมตโยได้ครับ
อันสุดท้ายอริยะนี่ ถืออันราชสีห์เป็นพ่อเป็นแม่ แปลว่ามีฤทธิ์แห้งกว่าโม จึงตั้งไว้วันนะโมพุทธายะพุทธนี่แม่นี่ยัง เป็นคาถาหาพระองค์ประจำของเพิ่น ภาวนาก็ได้บุญ เป่าซ้ายไปขวาเป่าขวาไปซ้ายก็ได้ยะท่าบทโมนะ กันได้เมื่อเจริญรุ่งเรือง หมุนทั้งหาย่างเลยค่ะบรรลุอรหันต์ อรหันต์มันไก่โพดเอาอะไร เปิดไข่ขโมยนี่เปิดขึ้นเห็นโหลดโทรศัพท์ก็ได้
<laughs> แม่นอยู่
แปลว่าอรหันต์ อรหันต์สมัยใหม่นี่โอ้ย โทก็เดี๋ยวเลยฮอด เห็นหอดมัดโลกโลดโอ้ เอาเครื่องทิพย์ของมันเทวดามาใส่ เขาเจ้าก็ได้สูนบ่แห้งเนาะพวกมนุษย์เอาเครื่อง ทิพย์ของพวกมาใส่ อยากไปอวกาศก็ทำท่า ขึ้นนั่นขึ้นนี่จะไปหอดไส โลกนี่มันก็หลายโลกอยู่ มันหมื่นจักรวาลหมื่นโลกธาตุ จักมันหน่วยไหนแน่ โลกมนุษย์เป็นที่สวนร่วม เป็นที่สร้างบุญ เป็นที่สร้างกรรม เป็นสวนลุกเป็นศูนย์ร่วม ของมัน โลกมนุษย์ บัดนี้นิพพานเป็น ศูนย์ร่วมของอรหันต์บัดนี้ ปฏิปฏิบัติ จากโลกนี้แล้วก็ดี บางจิตก็ไปสู่สวรรค์บางจิตก็ไปสู่พรหมโลก บางจิตก็ไปสู่โลกพระนิพพาน โลกพระนิพพานนี่ บ่มีตัวมีตน มีแต่ความสุขพะนะ โลกมนุษย์เนี่ยมันมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเดินสาย ไปทางมนุษย์หิริโอตตัปปะ ที่เดินทางไปสวรรค์ก็ทานศีลภาวนา ขันอยากเป็นพรหมก็ภาวนาธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ไปเกิดเป็นพรหม โลกมนุษย์เป็นศูนย์จุดร่วม บุคคลที่ไปสู่ สถานที่ต่างๆ คล้ายๆว่าสนามเครื่องบินเนี่ย ต้องที่ไปต่างประเทศก็ไปมองเดียวก็บินไปมองนั่นบินไปมองนี่ จุดศูนย์กลางโลก คือ โลภะโทสะโมหะ หุ่มห่อจิตใจสมองห่ออยู่ ให้เกิดเป็น ร้อยศาสตร์แสนศาสตร์ก็ได้ ขันเฮาละโทสะโมหะเมื่อไรก็เป็นอรหันต์เมื่อนั้นพะนะ ว่ามันหันดิ
หลวง หลวงปู่ละได้แล้วบ่ครับ
ฮะ ไว้แหงหนา
<laughs>
เห็นหลายได้ยังอยากได้หลาย คอยลาไปนะทุกคนทุกวิญญาณก็ได้อยาก ไปสู่หมองใดก็คอย ภาวนาเอาภาวนาเกิดทั้งทานแน่รักษาศีลแน่ ภาวนาแน่ ทานต่อไปก็จะมีอานิสงส์บ่ทุกข์บ่ยาก เกิดเป็นคนก็บ่ทุกข์บ่ยากเกิดในเทวดาก็บ่ทุกข์บ่ยาก ศีลก็เป็นผู้รูปหล่อ เกิด เป็นเทวดาก็รูปหล่อเกิดหนังก็เป็นรูปหล่อแสดงหนังก็ได้ว่า <laughs> ผู้รักษาศีล
สาธุ
ภาวนาอันใดก็ได้บุญเมื่อพุทโธก็ได้บุญ อยากไปเมือง สวรรค์ก็ได้บุญไป ภาวนาไปโลกพระนิพพานก็ ไม่แต่ความสุขสุดท้ายนี่ขอให้ท่านทั้งหลายปรารถนา ยังมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติสุดท้ายนิพพาน ขอให้ได้ดังความปรารถนาทุกตัวตน บ่ให้อึดในยา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
พวกท่าน ถ้าเฮาละโลกนี้ไปแล้วก็สิมีแต่สิ่งดีๆมีแต่แนวเป็นทิพย์บังเกิด ให้แก่พวกท่านทั้งหลาย จนกลัวแต่บรรลุอรหันต์ในสำนักแห่งที่อริยเมตไตร ขอความปรารถนาที่ดีของท่าน จงสำเร็จผลที่ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
บ่กล้วย
กูมึงให้มึงจน กูมึงให้มึงจน
สาธุ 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 เจ้าค่ะ